ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยนะคะมือนี้แอดก็ จะเอาตัวแนวทางของวัดปู่กระเบื้องแตกมา ฝากพี่น้อง FC แล้วค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีทีมงานได้เข้าไปเนาะค่ะแอดก็บ่ได้เข้าไปเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เอาตัวแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เข้าล่างเข้าบนเนาะค่ะงวดนี้ก็ได้ไปติดตาม แนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอ หาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะทางวัดปู่กระเบื้องแตกก็ กำลัง สร้างศาลาเนาะค่ะตอนนี้ก็ยังขาดกระเบื้องไปหลายนั่นเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัด ปู่กระเบื้องแตกก็ โทรไปหาปู่กระเบื้องแตกได้เด้อค่ะแอดก็จะเอาเบอร์โทรของทางปู่กระเบื้องแตกลง ให้พี่น้อง FC เนาะค่ะเพื่อพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีทีมงานเข้าไปเนาะค่ะก็แอดก็บ่ได้เข้าไปเนาะค่ะก็ไปถ่ายทำทางอื่นเนาะค่ะเนาะก็แยกทาง กันไปเนาะค่ะเพราะว่างานมันหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้แยกกันไปเนาะค่ะแอดก็ได้เอา ตัวแนวทางมาฝากพี่น้อง FC ที่รอคอยของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เข้าล่างเข้าบนเต็มๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ เข้า บางงวด ก็หลุดละค่ะพี่น้องมันก็บ่ได้เข้าทุกงวดเนาะค่ะ มันก็มีหลุดมีเข้าเนาะค่ะเลขเนาะมันก็บ่ได้เข้าทุกงวดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็เป็นที่ น่าติดตามของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะเพราะว่า ทั้งปู่กระเบื้องแตกก็นิมิตฝัน ก็ได้มาตรงๆเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะก็เข้าล่างเข้าบนเนาะแอดก็ได้ ติดตามของปู่กระเบื้องแตกทุกงวดละค่ะเอาเพื่อเอาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ เพื่อได้มีโชคมีชัยเนาะค่ะช่วงนี้ก็หาเงินยากเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เพื่อ เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะค่ะ มักกะจัด บ่มักกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ได้นั่นเนาะค่ะกับแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะเพื่อ พี่น้อง FC มีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะร่วมทำบุญกับทางวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ แอดก็ได้เข้าไปติดตาม ทุกงวดละค่ะของปู่กระเบื้องแตกเนาะ ตอนนี้ศาลาก็ยังขาดกระเบื้องเนาะปูนเนาะค่ะเพื่อพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ ก็ร่วมทำได้เนาะค่ะโทรไปหาทางปู่กระเบื้องแตกได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน รักษาดูแลสุขภาพดีๆเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็สิเอาตัวแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะได้มาแล้วนะคะงวดนี้พี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะต่องวดนี่ก็คือ708เนาะค่ะพี่น้อง708ค่ะที่ปู่ให้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเป็นอัน ฝันเนาะค่ะฝันก็เป็น468เนาะค่ะพี่น้อง468นะคะ นั่งสมาธิก็เป็น300เนาะค่ะพี่น้องนั่งสมาธิก็300ค่ะ ผีบอกเนาะค่ะเลขผีบอกเนาะค่ะพี่น้องก็เป็น93ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เนาะค่ะลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะแอดก็แนะนำให้เล่นลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรของทางปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะพี่น้องท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะก็ยังขาด ปูนขาดกระเบื้องเนาะค่ะพี่น้องก็โทรไปหาปู่กระเบื้องแตกได้เลยค่ะนี่เบอร์โทรแอดก็ได้เอาลงให้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขมันก็เป็นมันก็มีเข้ามีหลุดมีออกจังซี่แหมค่ะพี่น้องมันก็สิบ่ได้เข้าทุกงวดเนาะค่ะแอดก็ บ่รู้ว่าที่นั่นเข้าหรือออกเนาะถูกจังใดเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางฝากพี่น้องเนาะค่ะมักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ลองเอาไป วิเคราะห์เบิ่งเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเผื่อมีโชคมีชัยกับทางวัดปู่กระเบื้องแตกงวดที่แล้วนี่ก็ เข้าล่างเข้าบนล่ะค่ะเต็มๆเลยค่ะของปู่กระเบื้องแตกเนาะพี่น้อง FC ที่รอคอยแอดก็ได้เอามาลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อวานนี้แอดก็บ่ได้ไปเนาะค่ะแต่ไปเป็นทีมงานเนาะค่ะเข้าไปก็แอดก็ได้เอาตัวเลขเนาะค่ะมาลงให้พี่น้อง FC เนาะค่ะที่รอคอยอยู่เนาะค่ะพี่น้องที่ ติดตามทางปู่กระเบื้องแตกอยู่เนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้เอามา ลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องมาฝากพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ บังคับเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะก่อนปีใหม่นี้ ก่อนปีใหม่นี่ก็ เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะได้ทำบุญเนาะค่ะส่วนหนึ่งก็ทำบุญส่วนหนึ่งก็ใช้ในครอบครัวเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะตัวเลขมันก็มี ผิดมีถูกนี่แหละค่ะเนาะมันก็บ่ได้ว่าที่ว่าจะได้ไปทุกงวดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้แยกกันไปกับทีมงานเนาะค่ะเมื่อวานนี่งานหลายเนาะค่ะพี่น้องก็แยกกันไปเนาะค่ะ แอดก็บ่ได้เข้าไปทางนั่นเนาะค่ะแต่ก็เอาตัวแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะทีมงานก็ได้เข้าไปเนาะค่ะแบ่งกันไปเนาะค่ะงานมันหลายก็ แยกกันไปค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง ค่ะ ก็บ่ได้ว่าจะถูกกันเข้ากันทุกงวดเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะเพราะว่าของทั้งปู่กระเบื้องแตกนี่ก็เป็นที่น่าสนใจอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าก็เข้าเกือบทุกงวดแหละค่ะพี่น้อง แล้วตัวเลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่ง เผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะช่วงนี้ก็ช่วง โควิดช่วงหาเงินยากคักอีหลีล่ะค่ะช่วงนี้เนาะ ค่ะแอดก็ไปหาแนวทางเพื่อเอามาฝากพี่น้อง FC มีโชคมีชัยเนาะค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเนาะ ค่ะก็ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องปีใหม่เนี่ย FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยแอดกับสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ บ่ว่าเลย ฝนสิตกหรือหนาวแดดฮ้อนเพียงใดก็เพื่อพี่น้อง FC ก็ต้องออกหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยนำกันค่ะ คนบอกอยู่ภาคอีสานนะ คนหมุนอยู่บางกอกเนาะค่ะพี่น้องมันก็ ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเผื่อมีดวงเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้ ออกหาแนวทางฝากพี่น้อง FC ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพูดผิดพลาดอีหยังก็ขอโทษขออภัยในเด้อค่ะพี่น้องขอฝากทางช่องคองพารวยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ